สวัสดีค่ะพบกวางอีกเช่นเคยนะคะในรายการโชว์รูมโชว์รู้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะตู่ค่ะวันนี้ตู่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
สวัสดีครับคุณอา เนื่องจากว่ารถอีโคคาร์ของเรานะครับมีเทคโนโลยีที่เหนือชั้นวันนี้อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับ ชิ้นส่วนหนึ่งของเครื่องยนต์นะครับชิ้นส่วนดังกล่าวคือ VVTi แต่ yaris ativ รุ่นนี้ VVTi ไม่ธรรมดาเป็น VVTi-E ด้วยขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับ ครับ นี่คือเครื่องยนต์มีการปรับปรุงใหม่ของ Toyota Yaris และ ativ โดยมีการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดนั่นก็คือในส่วนของ VVTi หรือกลไกขับลิ้นภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Variable Valve Timing Intelligent แต่ตัวนี้วาล์วตัวนี้แปรผันโดยใช้นะครับไฟฟ้า พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้เครื่องยนต์มีสมรรถนะดีขึ้น แรงม้าเพิ่มขึ้นแรงบิดเพิ่มขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร มีหนำซ้ำผ่านมาตรฐานยูโรระดับ 5 ซึ่งในเร็วๆนี้ในประเทศไทยอาจจะมีการกำหนดมาตรฐานตัวใหม่ นี้นะครับ คราวนี้เรามาดูฮะชิ้นส่วนเขาครับ สูงกล้องมาครับชิ้นส่วนเขานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หลายๆตัวนะครับนอกจากตัวเพลาราวลิ้นที่แปรผันแล้วนะครับที่เป็นไฟฟ้าก็จะมีอุปกรณ์พวก EGR อะไรต่างๆนะครับท่อน้ำอะไรต่างๆนะครับเป็นองค์ประกอบที่ช่วยให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยดียิ่งขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เรามาดูรายละเอียดตรงนี้ครับเชิญครับ นะครับ จาก VVTi-E ดังกล่าวสามารถทำให้นะครับมีการลดมลพิษเกิดขึ้นได้นะครับโดยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเหลือเพียง100 กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับเป็นตัวเลขกิโลเมตรต่อลิตรจะได้ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนี่คือเป็นผลที่ได้มาและถัดมาอีกนั่นก็คือมาตรฐานยูโรไฟซึ่งเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันแค่ยูโร4นะครับตอนนี้เป็นยูโร5เลยนะครับนี่คือผลพลอยได้ของ การปรับปรุงเครื่องยนต์ดังกล่าวณปัจจุบันของ Toyota Yaris และ ativ ครับ โอกาสหน้ามีอะไรหรือสิ่งใดมานำเสนอนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปท้ายนี้ขอให้ผู้รับชมทุกท่านนะครับมีความสุขร่ำรวยกันทั่วหน้าครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ